จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห โอ้ โอ้ย เอา น้ำเอาอีกเลย โอ้ย ดูเลยไอ้ เออบาทแรกตัวปติดเนาะ บาทแรกตัวปติดเนาะ เออเออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห โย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  โอ้ เดี๋ยวปล่อยมันดิ่นก่อนบาทแรกทกวืดเนาะ วืดมากแต่แลนตู้มาน้ำก้น ทุบไต่น้ำ เรียบร้อย ว่ามันใส่จังไดนี่ กึบ นี่มาแล้วครับ <laughs> เต็มแรกของเช้านี่ โอ้ดังบึบเลยเว้ย ใส่ ห้าขีด <laughs> เนี่ยโอ้ยสี่ขีดห้าขีดนี่แหละใส่หน่อย อมเบ็ดมิดเลย โอ้ เกมสกิปเปอร์สกิปปี้สเลอปี้ไม่ ไม่เคยใส่เนาะ ใส่พวกเป็นมันได้ปะ หามันพอปะไงครับตามต่ออีกครับ อืมนิ่ง โอ้ยใส่หน่อยครับประมาณสี่ขีดขีดนี่แหละ หาตัวไม่หาตัวมันใหญ่กว่านี้